จงหุยของจีนที่จะเป็นคนเสิร์ฟนะครับโอ้โหแล้วก็เสิร์ฟลูกนี้บินออกไปเลยครับ
โอ้แล้วเสิร์ฟพลาดเป้าไปเยอะครับจงหุย เสิร์ฟหลุดออกหลังเนี่ยหลุดไปไกลเลยนะครับ ไทยนำเก้าต่อหกครับ
พรพันธ์เกิดปราด จะเป็นคนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่แรงจิ้มที่อุมุเจียอารับแล้วไม่เข้ามือเซตครับจงหุย under แก้มาหัวเสาโอ้โหเนี่ยครับได้ความสูงนะครับขึ้นไปตีเหนือบล็อกแล้วก็กดมุมตรงลูกนี้ครับ
จังหวะรับบอลแรกมันไม่ดีเลยครับ อูเมืองเจียแต่ว่าจังหวะที่ตีบอลแก้ลูกนี้นี่ตีดีครับโอ้โหตีเหนือบล็อกเลยครับอูเมืองเจีย เปลี่ยนเสิร์ฟได้เร็วครับจีน
หลิวยี่จะเสิร์ฟ เสิร์ฟที่มาที่อัจฉรพรครับพรพันธ์ให้มาและชัชชุออนครับ ตีหลบเข้ามาด้านในได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
จังหวะนี้พรพันธ์ดึงบล็อกได้สวยครับหลอกมาแล้วทำให้ชัชชุออนเนี่ยได้เจอบล็อกเดียวๆครับแล้วเลือกตีมาเนี่ยครับมุมฉีก พุ่งเข้ามาจะรับก็ไม่ทันครับ